คำถามที่1นะครับถามว่า คำว่าการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับ เราต้องไปดูในคำนิยาม ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติครับ ซึ่งในคำนิยามในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติอยู่ในมาตรา 4 ได้บอกเอาไว้ครับว่า คำว่าการศึกษา ก็คือ การเรียนรู้ เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและก็สังคม ครอบคลุมการฝึกการอบรมการสืบสานวัฒนธรรม แล้วก็สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต คำตอบในคำถามที่1นี้ให้ตอบข้อขอไข่ กระบวนการในการเรียนรู้เพื่อความเจริญของบุคคลและก็สังคมตลอดชีวิตนะครับ คำถามที่2ครับ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับ มีระยะเวลาในการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานกี่ปี เรื่องนี้มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบบ่อยครั้งครับ เพราะในกฎหมายเนี่ย เขากำหนดเรื่องของระยะเวลาในการศึกษาเอาไว้ ต่างกัน คำว่าต่างกันในที่นี้นะครับก็คือ ก็จะมี กฎหมาย ที่กำหนดการศึกษาเอาไว้ว่า เรามีการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรามีการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งการศึกษาขั้นพื้นฐานกับการศึกษาภาคบังคับเนี่ยนะครับ เขากำหนดระยะเวลา ในการจัดการศึกษาเอาไว้ต่างกัน ก็ ทำให้ เกิดความแตกต่างครับในเรื่องของ ระยะเวลา และก็เมื่อความแตกต่างตรงนี้แหละที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายเรื่องการศึกษาก่อน ระดับอุดมศึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12 ปีนะครับในข้อที่ 2 ตอบข้อขอไข่ครับ แต่การศึกษาภาคบังคับเนี่ยบังคับ 9 ปี แต่การศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปี รัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ประชาชน ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ และก็ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร รัฐต้องจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี แล้วก็เรียนฟรีไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อที่13ข้อที่ 3 ตอบ คอควาย 12 ปีนะครับ ข้อที่ 4 การจัดการศึกษาภาคบังคับ คือเรื่องอะไร การศึกษาภาคบังคับเนี่ยก็คือบังคับ 9 ปี7ถึง16 แล้วก็ ถึงม.3 นะครับในข้อที่ 4 ตอบข้อขอไข่ ข้อที่ 5 การศึกษาในระบบใดที่มีรูปแบบใด การศึกษาในระบบมีรูปแบบใด การศึกษาในระบบก็คือการศึกษา ที่เราแบ่งออกเป็นการศึกษา ในระบบ การศึกษานอกระบบ แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยในข้อที่ 5 ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่ 6 สิ่งใดเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาตามหมวด 4 ของกฎหมายฉบับนี้ ก็คือเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีความรู้คุณธรรมบูรณาการกระบวนการคิดนะครับ ข้อที่ 7 ครับ หน่วยงานใดรับผิดชอบในการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก การประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกก็คือสำนักรับรองมาตรฐานและก็การประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนในข้อที่ 7 ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่ 8 การกระจายอำนาจในการศึกษาหมายถึงอะไร การกระจายอำนาจนะครับก็คือการกระจายในเขตพื้นที่สถานศึกษาและก็ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในข้อที่ 8 ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่ 9 ผู้ใดมีหน้าที่จัดการศึกษาแก่บุตรในความดูแล คนที่มีหน้าที่ก็คือคนที่เป็นคนในครอบครัวหรือผู้ปกครองในข้อที่ 9 ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่ 10 ใครมีสิทธิ์ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามหมวดนี้ คนที่มีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาก็คือชุมชนเอกชนสถาบันศาสนา แล้วก็หน่วยงานทางสังคมอื่นนะครับ ในข้อที่ 10 ตอบข้อขอไข่นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบชุดนี้ได้ ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ นี่คือกลุ่มไลน์ของผู้ที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบในตำแหน่งตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ อิสระของผู้เรียนครับ แล้วเจอกันในกลุ่มไลน์คลิปนี้ สวัสดีครับ